ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักและเคารพ ทุกคู่ทุกคน โดยเฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและที่อยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ ครับ ครับพบกันอีกแล้วครับกับ YouTube ช่องลาวอีสานเนาะครับเนาะโดยผมบ่าวเชียงคำ นำเรื่องเล่าวดีๆ ดีแน่บ่ดีแน่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะครับ ครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบแปดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับ ครับจากกรณีที่มีผู้หญิงลาวคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์ได้ออกมาว่ากลุ่มแรงงานลาวที่กลับจาก ไทยเนาะครับ นะครับว่ากันไปต่างๆนานานะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็มีท้าวสุริโยดันไตนะครับ เมืองจำปาสักหรือท้าวเทพโยเนาะครับเนาะก็จะเป็นคนลาวคนหนึ่งออกมาปกป้องแรงงานลาวที่อยู่ในศูนย์กักกัน ที่ออกมาเรียกร้องการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่ในศูนย์นั้น จนเป็นเหตุให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วประเทศลาวนะครับเนาะ ครับท้าวสุริโยนี่ก็ได้ออกมาปกป้องได้ออกมาใส่คำเบ้า แล้วก็โต้ตอบผู้หญิงลาวคนนั้นนะครับเป็นอย่างไรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปรับชมและรับฟังกันครับ
มันนี้สิมีคลิปน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าอ่าเฮาเฮาเฮาอ่าเฮาก็บ่ฮู้หรอกว่า ในครอบครัวน้องเนาะ อ่า อ้ายเอื้อยน้อง เป็นคนของพรรคของพรรคของรัฐหรือบ่เนาะ ถึงเกิดความบ่พอใจออกมาวิพากษ์วิจารณ์โจมตีแรงงานลาวว่าพวกเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทย คันพวกเจ้าบ่พอใจศูนย์กักตัวในในประเทศลาวพวกเจ้าก็ตายอยู่ประเทศไทยโลดบ่ต้องกลับมาประเทศลาวเด้อ พวกเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทย อ่าเพิ่นเว้าเกี่ยวกับแรงงานลาวเนาะเพิ่นว่าพวกเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยตั้งหลายปีมีเงินมากหลายๆคันบ่พอใจศูนย์กักตัวพวกเจ้าก็ไปเช่าโรงแรมอยู่อ่าพวกเจ้าเฮ็ดเวียกพวกเจ้าบ่ได้หาเงินให้รัฐบาลเด้ พวกเจ้าหาเงินก็ส่งเข้าครอบครอบครัวเจ้า ยามเจ้าเดือดร้อนมา เจ้าคือมาเพิ่งพารัฐบาล อ่า แล้วก็ยามเจ้าเดือดร้อนมาเจ้าคือมาตำหนิติเตียนรัฐรัฐบาลพวกเจ้าบ่ได้หาเงินให้รัฐบาลเนาะเพิ่นว่าจังซี่เนาะ มานี่ฟังเด้อสิเว้าให้ฟังเนาะ
อยากฝากถึงพวกมาแต่ไทยหั้นนะ ซุ่ม ซุ่มไปทำงานนั่นน่ะไปหาเงินนั่นน่ะ ไปหาเงินอยู่ไทยนั่น อันกลับมาอยู่ศูนย์กักตัวแล้วก็วิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์แพทย์หมอว่าบ่เบิ่งบ่แยงบ่ดูแลน่ะเอาหยังคิดเอาหยังคิด บ่ไทเจ้าไปหาเงินก็หาสิถงตัวเองบ่แม่นบ่ ได้ไรกับเขาเจ้าของเพิ่นดูแลเพิ่นเบิ่งแยงเพิ่นรับเอามาไว้ปิ่นไว้ปัวมันดีเท่าไรแล้ว ถ้าว่ารัฐบาลบ่ดีแพทย์หมอบ่ดีหั่นก็พากันตายอยู่ไทยอย่าสิพากันมา
น้องคนนี้สงสัยเรียนบ่จบเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอ่าบ่ได้มีความรู้เพียงพอเนาะข้อมูลถือว่ายังบ่ชัดเจนถือว่ายังเอาง่ายๆขอบความรู้ยังยังบ่เก่งว่าซั่นซะเนาะยังยังบ่เก่งน้องเว้าผิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเจ้าเว้าผิดแล้วอ่าอ้ายจะให้ฟังเด้อจะบอกว่าแรงงานลาวบ่ได้หาเงินให้รัฐบาลเจ้าบ่ได้มีข้อมูลหยังแรงงานลาวอยู่ในประเทศไทยนี่หลายแสนคนคนที่มาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยมีบัตรหรือบ่มีบัตรก็แล้วแต่ทุกคนแต่ละครอบครัวให้มาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยทุกคนมีเจ้าหน้าที่ทางรัฐไปเก็บเงินนำสู่คนนำพ่อนำแม่เสียเงินให้รัฐบาลสู่คนเนาะจะเว้าผิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะจะเว้าผิดจะบ่ฮู้ข้อมูลความจริงจะออกมาเว้าบ่แม่นว่าเว้าแบบบ่มีสาระบ่มีข้อมูลแต่งโตมันหน้าเจ้าของเอาง่ายๆมันหน้ามันตาเจ้าของแต่งหน้าปัดแก้มงามๆหน้าขาวๆมานั่งเว้าแบบแอบๆนิดนึงนะแอบหน้านิดนึงเขาบ่ได้ว่าเจ้างามดอกโง่เนาะบ่มีความฉลาดเนาะบ่มีข้อมูลความจริงจะออกมาเว้าแรงงานลาวในประเทศไทยทุกคนเสียภาษีให้รัฐบาลไปถามเลยคณะบ้านทุกคนนี่ลูกมาไทยเสียเงินทุกคนบ่ฮู้ความจริงจะออกมาเว้าเนาะคันคิดจะปกป้องรัฐบาลน่ะต้องเข้าใจคนที่มาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยนำทุกคนลำบากถามในประชาชนคนในลาวประเทศไทยนี่คนในลาวนี่ประชาชนลาวมี หกเจ็ด ล้านคนนี่คันไผบ่มาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยนะครอบครัวในบ้านนอกตายไปแล้วบ่มีข้าวกินดอกลำพังรัฐบาลบ่มีปัญญาดูแลเบิ่งแยงประชาชนทุกคนในประเทศลาวดอกคันบ่กุมตัวเองคันบ่เพิ่งพาตัวเองบางคนมาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยบ่มีฮอดพาสปอร์ตนายหน้าส่งมาเสียเงินเอามาด้วยความลำบากงานหนักปานใดก็ต้องสู้ตอนนี้คือข้าพเจ้าเว้าในเว้าต่างหน้าแรงงานลาวอยู่ในประเทศไทยเนาะข้าพเจ้าบ่ได้แม่นแรงงานลาวมาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าเฮาเข้าใจความรู้สึกเฮาอยู่ในประเทศไทยนี่หลายปีเข้าใจความรู้สึกแรงงานลาวว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะบางคนว่าโอ้ออกมาเฮ็ดคลิปออกมาโจมตีแรงงานลาวเห็นเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเรื่องศูนย์กักตัวโควิด สิบเก้า เนาะเอาไงเนี่ยคนที่ออกมาปกป้องรัฐบาลน่ะมีแต่พวกเสียผลประโยชน์หมดแหละข้อยกล้าเว้าเลยคันประชาชนคือกันทั่วๆไปนี่มันเข้าใจกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จะเว้าหยังเจ้าก็คิดแหน่ก่อนสิวิจารณ์หยังก็เบิ่งแหน่ภารกิจของแพทย์หมอหั่นน่ะบ่แม่นธรรมดาเด้แยกอยู่จากครอบครัวอีกเป็นเดือนก็บ่ได้เมือเฮือน ผู้ที่ใกล้ชิดกับพวกเจ้าน่ะ เสี่ยงห่างครอบครัวห่างคนที่ฮักหั้นเห็นใจเขาเจ้าแหน่นักรบชุดขาวหั่นบ่แม่นเรื่องง่ายๆเสี่ยงชีวิตก็อยู่หั้น หมู่เจ้าก่อนสิเว้าน่ะเห็นใจเขาแหน่เห็นใจเพิ่นแหน่รัฐบาลคือกันมาแต่ไทยมื้อหนึ่งเป็นพันสองพัน
ขนาดจะออกมาปกป้องรัฐบาลเจ้ายังเว้าได้ซุมข้อยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพราะว่าข้อยบ่ได้รับผลประโยชน์หยังจากจากรัฐบาลนี่รัฐบาลก็ก็ยังบ่เคยช่วยเหลือหยังข้อย ข้อยก็ออกมาวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์เพราะข้อยก็เสียภาษีทุกทุกทุกคนคือกันกับรัฐกับพวกเจ้าเนาะ นั่นนั่นคือสิ่งที่ข้อยเอาออกมาเว้าสู่ฟังเนาะบ่แม่นว่าข้อยมาตำหนิที่แต่รัฐบาลเนี่ยบ่แม่น มาอธิบายสู่ฟังว่าสิ่งที่เว้าแรงงานลาวเว้าก็เป็นความคิดของเขาส่วนหนึ่ง รัฐบาลบ่ดีจังได๋วิพากษ์วิจารณ์บ่ได้บ่ตกบกพร่องเจ้าก็ต้องลงมาแก้ไข บางคนเฮ็ดคลิปออกมาโจมตีแรงงานลาวจังซั่นจังซี่ คือคือข่อย ขอยบอกตรงโง่โง่โคตรโง่เลย โคตรโง่เพราะว่าหยัง คือตัวเองบ่เดือดร้อนเด้ ตัวเองเป็นอาอาเอื้อยน้อง เฮ็ดเวียกในพรรคในรัฐ ตำหนิติเตียนภาครัฐตัวเองก็ฮ้อนโตเลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์บ่ได้ ถามเนี่ยพวกเจ้าที่ออกมาโจมตีแรงงานลาวไปแต่พวกเจ้าแม่นหรือพวกเจ้ามีอยู่มีกินพวกเจ้าลองมาเฮ็ดเวียกอยู่ในอยู่ในประเทศไทยพวกพวกเจ้าสิฮู้ บางคนมันไปจังมันจะมาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยเฮาบ่ปฏิเสธดอก เฮาบ่ปฏิเสธดอกเศรษฐกิจลาวดีขึ้นญ้อนแรงงานลาวมาเฮ็ดเวียกอยู่ในอยู่ในประเทศไทย กล้าเว้าเลย คนลาวนี่หลายแสนคนอยู่ในประเทศไทยนี่
สิเอางบประมาณมาแต่ไสมาเลี้ยงหมู่เจ้าสิเอางบประมาณมาแต่ไสมาให้หมู่เจ้ากินอยู่สนุกสุขสำบายน่ะ เป็นนายบ่จังเว้าแนวนั้น เป็นนายใหญ่บ่ไปหาเงินนั่น
คือต่อให้ออกมาเฮ็ดคลิปวิพากษ์วิจารณ์โจมตีกันไปมาในในประชาชนคือกันเนาะ บ่มีวันจบสิ้นหรอกพี่น้องเพราะอิหยังเพราะเจ้าเกิดอยู่ในระบอบคอมมิวนิสต์ พวกเจ้าบ่เคยออกนอกประเทศ พวกเจ้าบ่เข้าใจความรู้สึกคนหรอก พวกเจ้าถือระบอบคอมมิวนิสต์กดหัวเจ้าตลอดเวลา เกิดมาปุ๊บ เจ้าต้องเชื่อฟังภาครัฐทุกอย่าง บ่มีความคิดเป็นของตัวเองเด้ อ่าประเทศบ้านไกลเฮือนเคียงเขาเป็นจังไดประเทศอื่นเขาคิดจังไดเขาถึงพัฒนาเขาถึง เจริญประเทศเขาคิดจังไดกัน เจ้าเกิดมาเจ้ามีคิดได้แต่อย่างเดียวเพราะว่าเจ้าบ่ได้เฮียนรู้หยังหลายเนาะคิดแต่อย่างเดียวว่าเฮามีบ้านมีเฮือนอยู่มีแผ่นดินอยู่ย้อนบุญคุณของพรรคของรัฐนั่นคือนั่นนั่นคือสมองความคิดเจ้าเนาะ แต่สำหรับข่อยแล้วก็แรงงานลาวทุกๆคน คิดบ่คือเจ้าเด้อ่า ข่อยบ่ได้คิดคือเจ้า เพราะว่าเจ้าคิดว่าบ้านเมืองประเทศแผ่นดินเป็นของพรรคของรัฐแต่แต่แต่ว่าข่อยบ่ได้คิดแบบนั้นเนาะข่อยคิดว่าบ้านเมืองประเทศชาติเป็นของทุกๆคน คนลาวทุกคนเป็นเจ้าของประเทศเท่าเทียมกัน บ่ได้แม่นของพรรคของรัฐพรรครัฐบ่ได้มีบุญคุณหยังกับซุมข่อย เกิดมาข่อยหาเงิน เลี้ยงครอบครัวข่อยส่งเงินหาพ่อแม่ข่อยถามแน่ว่าสมว่าข่อยบ่บ่มาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหรือคนแรงงานคนลาวอื่นๆบ่มาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยถามว่าภาครัฐเอาเงินไปให้พ่อแม่ข่อยบ่ พ่อแม่ข่อยบ่มีข้าวกินอ้ายเอื้อน้องข่อยบ่มีข้าวกินน้องนุ่งข่อยบ่มีเงินไปเรียนหนังสือภาครัฐไปซอยบ่ บ่ได้ซอย อันนี้นี่คือเขาบอกตรงไปตรงมาเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่า เขามาเป็นหนี้ภาครัฐภาครัฐเบิ่งแยงอีปะบ่บ่ข้อยคิดบ่คือกับซุมเจ้าเด้แม่นอยู่พวกเจ้าซุมเจ้าได้รับ ได้รับผลประโยชน์จากภาคจากรัฐพวกเจ้ากับพวกเจ้าก็ต้องปกป้องภาครัฐอยู่แล้ว พวกเจ้าบ่จำเป็นจะต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยเพราะอ้ายเอื้อน้องจะเป็นครู เป็นตำรวจเป็นทหารก็เป็นคนของภาคของรัฐหมดซุมข่อยมันเป็นคนเฮ็ดงาน เฮ็ดเวียก หางานหาเงิน ส่งพ่อส่งแม่ส่งน้องส่งนุ่ง มันความคิดมันต่างมันแตกมันแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ
มีเงินมีคำก็ดูแลให้มันกุมตนเองบ่ควรสิเว้าแนวนี้ซอยกันเบิ่งซอยกันแยง อันนั้นบ่คักบ่แน่จะก็เบิ่งเอาติ ก่อนสิเว้านั่นเอ้ย เอาหยังคิด ให้เศร้าเด้อพากันแซ่นั่น
ต่อให้คนคิดบ่เป็นเนาะคันอ่านหนังสือแหน่เรียนรู้ โลกภายนอกเป็นจั่งใดคันเรียนรู้แหน่ สิคิดได้เนาะว่า บ้านเมืองบ่พัฒนาประเทศชาติบ่พัฒนา เจ้าเจ้าก็เป็นประชาชนข้อยก็เป็นประชาชนเฮาสิมาโทษกันเอง มันก็บ่แม่นแล้วพี่น้อง เฮาสิโทษไผก็โทษฝ่ายบริหารฝ่ายบริหารคือไผเจ้าหน้าที่รัฐภาครัฐ บ้านเมืองบ่พัฒนาเฮาก็ต้องตำหนิติเตียนเฮาต้องวิพากษ์วิจารณ์ บ่ได้มีความผิดหยังเลย มันบ่ได้มีความผิดหยังตำหนิติเตียน แนวใดที่มันบ่ดีภาครัฐเพิ่นก็ออกเพิ่นก็มาต้องมาส่งเจ้าหน้าที่มาเบิ่งแยง แนวใดที่มันขาดตกบกพร่องบ่ดีพอ แนวใดที่มันเกินความสามารถ รัฐบาลบ่สามารถเฮ็ดได้ก็ออกมาชี้ชี้แจงประกาศให้ประชาชนรับรู้ มันบ่จำเป็นจะต้องเอาอำนาจ มาบังคับบีบ ฝ่ายที่เห็นต่างจากรัฐบาล ฝ่ายที่เห็นดีเห็นงามนำรัฐบาลยกย่องรัฐบาล มองข้ามไปกำจัดแต่ฝ่ายที่เห็นต่าง นั่นคือความคิดของพวกคอมมิวนิสต์พวกล้าหลัง เนาะพวกล้าหลังพวกที่บ่บ่พัฒนาบ่เจริญทางสมอง โลกภายนอกเขาเป็นจังไดเนาะ คือข่อยเข้าเข้าใจดอกข่อยสำหรับข่อยเองเนาะข่อยบ่เคยโทษว่าระบอบคอมมิวนิสต์ ทุกประเทศ ต้องด้อยพัฒนาประเทศจีนเด้เขายังเขายังพัฒนากว่าลาวเขายังยัง เจริญกว่าลาวประเทศเวียดนามเด้เขายังเจริญกว่าลาว มันบ่ได้เกี่ยวกับระบอบหรอก อันนี้คือเขาเว้าแบบ ทางด้านเศรษฐกิจมันบ่ได้เกี่ยวกับระบอบหรอกมันเกี่ยวกับผู้นำผู้ฝ่ายบริหาร เขาถามเนี่ยว่าฝ่ายบริหารบ่ดีเขาสิยกย่องไปเฮ็ดหยัง เพราะบ้านเมืองมันเป็นของทุกคน สมมุติว่าคนเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเจ้าหน้าที่รัฐว่าตกบกพร่องบ่นั้นบ่นี้ขาดตกบกพร่อง เจ้าก็ต้องลงมาแก้ไข คันเจ้าบ่อยากให้คนตำหนิติเตียนหรือวิพากษ์วิจารณ์เจ้าเจ้าก็อย่ามาเป็นรัฐบาลเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกซอยครอบครัวเจ้าให้คนอื่นเขาขึ้นมาแทนที่เขามีความสามารถที่เขาเห็นอกเห็นใจประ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 ชาชนที่เขาเห็นว่าทุกคนประชาชนมีมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน สามารถวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้เบิด คนที่คิดว่าโอ้ยประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผิดจังซั่นจังซี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวความคิดส่วนตัวนั่นคือบ่แม่นรัฐบาลแล้วเนาะเพราะบ้านเมืองมันเป็นของทุกคนทุกคนมันสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เบิด บ่ได้มีความบ่ได้มีความผิดหยัง เศรษฐกิจเราดีขึ้น ถามเนี่ยว่าไผไปไผเนี่ยไปเฮ็ดเวียกอยู่อยู่เวียดนามขอถามเนี่ย เงินเวียดนามถูกกว่าเงินลาว เศรษฐกิจเวียดนามสินค้าเวียดนาม มีแต่ของบ่มีคุณภาพข้อยกล้าบอกเลยบ่มีคุณภาพสมัยเฮายังน้อยเฮาก็ฮู้ดีเนาะไวๆมาม่าเวียดนามเป็นแบบใด เอ่อเครื่องไวๆ เครื่องไวๆน้ำมันไวๆมีฮอด มีฮอด หมาพุ่นเอาตรงๆเลย น้ำมันหมาก็เฮ็ดไปทั่วทีป คันแฟบบ่ก็ แฟบไทยกับแฟบเวียดนามแฟบซักผ้านี่ แฟบเวียดนามนี่ถุงถุงหนึ่งนี่ซื้อมานี่ราคาส่ำกันนี่ สมมุติว่า ห้าพัน กีบส่ำส่ำกันนี่แฟบเวียดนามนี่ซัก ซักเสื้อผ้า กระซ้ำหนึ่งเนี่ย บ่เป็นฟองซ้ำ สองถุง สองถุงจังเป็นฟอง แฟบเวียดแฟบไทยนี่ถุงหนึ่งนี่ฟงเอ่อฟงซักพอกนี่ ถุงหนึ่งเนี่ย ซักได้หนึ่งหนึ่งกับซ้ำคุณภาพมันแตกต่างกันถามเนี่ยพวกข่อยสิมีความนิยมชมชอบหยังที่จะที่จะต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่อยู่เวียดนาม เขาบ่ได้มีความนิยมบ่แม่นเชื้อสายบ่แม่นญาติพี่น้องข่อยเขาจะไปสนใจหยังกับคนพวกเวียดนามพวกจีน คนละภาษากัน พวกเจ้ามักคนเวียดคนจีนพวกเจ้ากลับไปอยู่ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียดอยู่จีนก็เรื่องของพวกเจ้า อ่าพวกเจ้าส่งญาติพี่น้องจะไปเฮ็ดอยู่เวียดอยู่จีนเวียดนามก็เรื่องของพวกเจ้า คือเอาเอาแบบง่ายๆอ่ะอุดมการณ์มันบ่คือกัน พวกข่อยนิยมไทยพวกเจ้านิยมเวียดนิยมจีนพวกเจ้าก็ไปพุ่น พวกเจ้าก็อย่ามาใส่เงินไทย ก็อย่าใส่ของไทย Made in Thailand ก็อย่าใส่ใส่ของเวียดนามที่ล่ะ เออ เห็นแต่อยู่บ้านเนี่ยพากันซื้อ รถจักรของจีของจีนของเวียดเนี่ยบ่มีไผอยากซื้อ อยากได้แต่ของแท้อยากได้แต่ของของไทย เป็นหยังคือบ่พากันซื้อของเวียดของเวียดรถจักรล้านปลาย เออ ล้านแปดล้านเก้า สองล้านจังซี่ ครับพอหนึ่งปีหนึ่งกับแวนก็ตกหล่นหมด บ่นั่นก็เสียบ่นี่ก็เพ่เบิด รถไทยนี่ครับสามปีแล้วยังบ่รู้สึกหยัง มันแตกต่างกันพี่น้อง คนลาวเฮาเขาเฮียนรู้เขาเขาคิดออกเขาคิดได้เองบ่บ่ต้องมาแนะนำบ่ต้องมาส่งเสริมบ่ต้องมาล้างสมอง เขาฮู้ดีเบิด เนาะ อันนี้ฝากไว้นั่นนะพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆ
ครับ บ่าวเชียงคำฟังแล้วก็บ่าวเชียงคำเพิ่งฮู้นะครับว่า แรงงานลาวที่มาทำงานอยู่เมืองไทยเนี่ยต้องเสียภาษี ต้องมีคนไปเก็บค่า ค่า มันเป็นค่าภาษีบ่ล่ะครับมันเก็บค่าแรงบ่ครับหรือเก็บค่าหยังผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะ จากครอบครัวละครอบครัวละพันบาทต่อเดือน นะอันนี้ฮู้จากไอ้ ท้าวสุริโยแดนใต้หรือเทพโยเนาะครับเว้าอยู่ในคลิปไปฟังนะครับ ก็มีการไปเก็บแต่ว่าอยู่ในอยู่ในเมืองไทยบ่มีเนาะครับเนาะ ทำงานอะไรก็ได้เท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ